เรื่องสูตรเหรอ ผมไม่ค่อยถนัด งั้นเดี๋ยวผมไปเอาคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสูตรพวกนี้มา
เดลต้าวีเท่ากับความเร็วที่ไอพ่นทำได้คูณด้วยลอการิทึมของ เอ็ม ศูนย์ ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง เดลต้าวีคือการเปลี่ยนแปลงความเร็วสูงสุดของพาหนะโดยที่ไม่มีแรงภายนอกกระทำ วี คือความเร็วที่ไอพ่นทำได้ แอล เอ็น คือลอการิทึม เอ็ม ศูนย์ คือน้ำหนักของยานที่เชื้อเพลิงเต็ม เอ็ม หนึ่ง คือน้ำหนักของยานที่เชื้อเพลิงเผาผลาญจนหมดแล้ว ความเร็วหลุดพ้นเท่ากับรูทสองจีเอ็มส่วนด้วยอาร์ เอ็ม เท่ากับมวลของดาวเคราะห์ อาร์ คือระยะทางระหว่างศูนย์กลางของดาวกับยานอวกาศ จี คือค่าคงที่ของแรงโน้มถ่วง
เราจะใช้ตัว Liquid Fuel นะครับ เป็นตัว booster ขึ้นจากฐานยิง และใช้ Oxidizer นะครับ เป็นการปรับวงโคจรต่างๆ ให้สามารถไปดาวอื่นๆได้ การใช้ Liquid Fuel เป็น booster สามารถเพิ่มแรงได้ และสามารถควบคุมปริมาณที่จะสามารถใช้ได้ Oxidizer นั้นให้ปริมาณเคลื่อนที่ดีกว่าตัว Liquid Fuel ในอวกาศ หลังจากที่ปรับวงโคจรนอกโลกแล้ว เราจะเหลือตัว Oxidizer แค่หนึ่งตัวครับ ซึ่งการปรับปีกของเรานะครับ เวลาลงจอดเราจะใช้ air brake ในการลดความเร็วเมื่อมีดาวที่มีอากาศ และการใช้เครื่องบินในการร่อนลงจอดนะแต่ถ้าเป็นดาวที่ไม่มีชั้นบรรยากาศหรือไม่มีอากาศ เราจะใช้ตัวจรวดในการลงจอดแทนครับ
นี้เราก็มาปรับ maneuver ของจรวดให้มันเข้ากับโลกนะครับ เพื่อจะทำให้ตัวจรวดเนี่ยมันได้ไม่ต้องไปตกลงไปยันโลกครับ ตอนนี้เราก็มาถึงดาวลูน่าเราก็แค่เตรียมตัวที่จะจอดบนดาวลูน่าโดยการปรับ maneuver เข้ากับตัวดาวลูน่าที่จะเตรียมลงจอด นี้เราก็อยู่บนดาวลูน่าแล้ว แล้วก็ค่อยๆลงจอดบนดาวลูน่าแบบปลอดภัยและเสียหายน้อยที่สุด โดยการเปิด air brake เพื่อที่จะทำให้มันลงจอดได้ช้าลงให้ปลอดภัยขึ้นในการจอดของจรวด แล้วก็ค่อยๆลงนะครับ ทีนี้เราก็ลงจอดบนลูน่าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวสร้าง Space Rescue Station เพื่อจะเตรียมตัวช่วยนักบินอวกาศที่ขึ้นมาแล้วประสบปัญหาจรวดหรือเกิดการระเบิด เพื่อเราก็รอช่วยและเตรียมส่งคนไปรับและช่วยเหลือ